ทีนี้มาตามกันต่อครับเรื่องประเด็นของการที่กรมสรรพากรนั้นกำลังจะเดินหน้าในการที่จะเก็บภาษีนะครับกำไรซึ่งได้มาจากการเทรด Cryptocurrency แน่นอนว่าหนึ่งใน stakeholder ที่มีความเกี่ยวข้องแน่ๆก็คือ Exchange หรือว่าแพลตฟอร์มในการเทรด Cryptocurrency กันด้วยเพราะว่าถูกอ้างอิงไม่ว่าจะเป็นการที่บอกว่าสามารถทำหน้าที่เป็นโบรกเกอร์ในการรวบรวมข้อมูลส่งให้สรรพากรและส่งให้เรา Verify ได้ไหมหรืออย่างน้อยก็อาจจะได้รับผลกระทบบ้างหรือไม่จากข่าวนี้กันด้วยมาตรวจสอบประเด็นนี้กันนะครับกับประธานเจ้าหน้าที่บริหารคือ CEO และผู้ร่วมก่อตั้ง Zipmex ประเทศไทยจำกัดดร.เอกลาภ ยิ้มวิไลดร.สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเฟิร์นสวัสดีครับคุณวิทย์ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ ต้นปีก็มีหลายประเด็นนะคะ <laughs> ที่ต้องสั่นสะเทือนวงการคริปโตพอสมควรนะคะ ถามก่อนว่าประเด็นการเก็บภาษีคริปโตจริงๆ เราก็ทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าเป็นกฎหมายที่ถูกตราไว้ตั้งแต่ปี 2561 แล้ว แต่ว่าถามในมุมแพลตฟอร์ม เราเห็น movement ที่ต่างไปหรือเปล่า เช่น มูลค่าการซื้อขายลดลงไหม การออกไปจากแพลตฟอร์มไทยไปต่างประเทศเป็นอย่างไรบ้างหลังจากเกิดกรณีนี้ที่ถือว่าเป็นกระแสขึ้นมาในช่วงนี้ค่ะ
คือตั้งแต่ปีที่แล้วคือปี 2564 นะครับเราก็เห็นมีการออกกฎเกณฑ์กฎระเบียบเยอะนะครับจากทางภาครัฐจากทางสำนักงานกลต.ซึ่งก็ทำให้คนก็ย้ายไปเทรดที่ต่างประเทศเยอะนะครับอย่างเช่น ห้าม list เหรียญประเภทนี้อะไรต่างๆนะครับแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเรื่องภาษีนะครับก็เป็นเรื่องที่ทำให้ ผลักดันนะครับนักลงทุนนะครับไปแพลตฟอร์มที่เป็น decentralized หรือเป็นแพลตฟอร์มต่างประเทศมากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ
อืม
เพราะว่าเรื่องของความเกรงกลัวที่จะเสียภาษีนะครับจริงแล้วอย่างที่คุณเฟิร์นได้พูดก็พูดถูกครับว่ากฎหมายนี้มีตั้งแต่ปี 2561 อยู่แล้วนะครับแต่ขาดเรื่องของ
อืม
guideline เรื่องของแนวทางนะครับที่ชัดเจนนะครับมาตลอดจริงๆแล้ว
อ่า
แนวทางและความชัดเจนนะครับก็เพิ่งมาภายในปีนี้นี่เองก็คือ7วันที่ผ่านมาแล้วก็ได้มีความชัดเจนความกระจ่างมากขึ้นจากที่ทางโฆษกกรมสรรพากรออกรายการของทางคุณฟังวิทย์เมื่อวาน
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ได้มีความชัดเจนตรงนั้นมากขึ้นนะครับ พอเกิดความชัดเจนตรงนี้อะครับ มันเป็นเรื่องที่ทำให้นักลงทุนนะครับเราก็วงการนี้เห็นความชัดเจนแล้วก็เกิด การตอบรับที่ไม่เห็นด้วยอย่างมากเลยนะครับ
อืม
โดยเฉพาะเรื่องของวิธีการคำนวณภาษีนะครับการเก็บภาษีนะครับไม่ผิดนะครับ
อืม
แต่สิ่งที่คนที่จะพิจารณาโดยด้วยความละเอียดอ่อนว่าจะเก็บเท่าไหร่จะเก็บอย่างไรนะครับ
อืม
ถ้าคุณเก็บเป็น สินทรัพย์ดิจิทัลหรือจะเก็บเป็นสินค้านะครับสินค้าคุณจะมีเป็นเรื่องของ sales tax นะครับคุณหักภาษีหน้าที่จ่าย 15% โอเคคุณก็คิดเป็นสินค้าไป แต่นี่คุณคิดเป็นสินทรัพย์ด้วย คุณก็บอกคุณจะคิดเป็น capital gains tax นะครับ แต่มันไม่ใช่ capital gains tax เพราะว่า capital gains tax นะครับเขาไม่ได้แบ่งกับเรื่องของภาษีรายได้บุคคลนะครับเขาแยก
อืม
อืม
กันอย่างที่ประเทศอังกฤษเขาก็แยกกันนะครับ ในขณะเดียวกัน capital gains tax เนี่ยคือมันเป็นรายได้สุทธินะครับเป็น net profit ว่า ไม่ใช่ว่าไม้ไหนที่ซื้อขายแล้วได้กำไรคิดแค่ไม้นั้นและขาดทุนไม่คิดนะครับ
อะฮะ
อันเนี้ยผมคิดว่าเป็นการคำนวณภาษีที่ผิดหลักการ
อืม
ผิดนะครับจริยธรรมนะครับและผิด กับที่ผมเรียนมานะครับ หลายตำราเลยนะครับผมก็เลยคิดว่าแนวทางตรงนี้ครับควรไปพิจารณาไตร่ตรองและศึกษาให้ดีอีกทีหนึ่งก่อนนะครับ
อืม
แล้วมันจะทำให้ ตลาดเนี่ยครับสามารถเกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่าการไปหักภาษี บนที่กำไรอย่างเดียวแต่ไม่ได้คิดเลยว่าเอาขาดทุนสามารถมาหักลบกันได้มา offset กันได้นะครับ
อืม Offset อืม อืม
อันเนี้ยมันผมว่ามันไม่ถูกนะครับ
อืม
จริงๆแล้วก็ต้องยอมรับว่าสถานการณ์โควิดนะครับก็ทำให้ประเทศก็ขาดเรื่องของรายได้นะครับก็ต้องยอมรับว่าก็ต้องเพิ่มภาษีทางด้านรายได้มากขึ้นนะครับ
ค่ะ
เรื่องของตลาดหุ้นก็อย่างที่คุณเฟิงก็พูดไปนะครับแบบวิทย์ก็พูดไปก็จะมีการเก็บเหนือล้านละพันใช่ไหมครับ
อืม
ที่จะเก็บเข้าตรงนั้นเพราะว่าต้องเอาเงินเข้าภาครัฐก็โชคดีด้วยที่ประเทศไทยก็ไม่ได้มี quantitative easing ขนาดนั้นคือไม่ได้พิมพ์เงินขึ้นมามากขึ้น
อืม
นะครับไม่งั้นเงินก็เฟ้อแต่ว่าเป็นการหาเงิน แทนที่เสกเงินขึ้นมาก็เป็นหาเงินการเก็บภาษีแทนนะครับแต่ผมคิดว่าการเก็บภาษีนะครับก็คือการหาเงินเข้าภาครัฐการหาเงินเข้าประเทศผมคิดว่ามีวิธีที่ดีกว่านี้นะครับก็คือว่าพยายามสนับสนุนวงการสินทรัพย์ดิจิทัลให้มันเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ
อืม อืม อืม
อาจจะมี tax break ให้กับสตาร์ทอัพที่มาทำตรงนี้
อ๋อ
ก็ทางประเทศจะสามารถดึงเงินเข้าจากประเทศต่างประเทศเนี่ยเป็น foreign direct investment นะครับเป็น FDI เข้าประเทศเนี่ยได้อย่างมหาศาลเลยนะครับ
อืม
อืม
เงินจากต่างประเทศเข้ามาก็ได้จ้างบุคลากร คนไทยนะครับ
อืม
คนไทยก็ได้มีความรู้ประสบการณ์มากขึ้นรายได้ก็เป็นรายได้จากเงินจากต่างประเทศเข้าประเทศไทยนะครับเขาก็เสียภาษีบริษัทที่เป็นนิติบุคคลทำตรงนี้เขาก็เสียภาษีแทนนะครับ
อา ครับ
ผมว่าอันนี้ครับเงินมันก็เข้าถึงประชาชนเลยนะครับคนที่ได้ทำงานตรงนี้นะครับเขาได้เป็นรายได้ของเขาเลยนะครับ
อืม อืม
จะได้ไม่ต้องเข้าภาครัฐซึ่งจริงๆภาครัฐก็ทำเพื่อประชาชนอยู่แล้วแต่อันนี้เข้าถึงประชาชนโดยตรงนะครับและประเทศไทยก็จะ
ครับ โดยตรง
ได้หน้าตาเป็น Digital Asset Hub นะครับในภูมิภาคนี้นะครับเราก็ได้เป็นหน้าเป็นตาได้มีความชื่อเสียงนะครับแล้วเราก็ได้นำเรื่องของ innovation ทางด้านตรงนี้ผมคิดว่าตรงนี้ครับประเทศชาติก็จะได้ทั้งชื่อเสียงได้ทั้งเกียรติยศศักดิ์ศรีนะครับได้
อืม
อา
ทั้ง รายได้ของต่างประเทศที่เข้ามาเม็ดเงินนักลงทุนต่างประเทศก็เข้ามาในประเทศไทยนะครับ
อืม
ชัดเจนครับ
ผมคิดว่าเงินที่จะเข้ามาตรงนั้นครับน่าจะเยอะมากกว่าการเก็บภาษีด้วย
อืม
เม็ด
ซ้ำครับ
ค่ะ
ทีนี้ดรครับเดี๋ยวตัวอย่างที่บอกว่าต่างประเทศเก็บยังไงและอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวคงคุยกันแต่ว่าส่วนหนึ่งเลยครับเมื่อวานที่ได้มีการคุยกันนี่คือว่าคนที่ไปเทรดเองอาจจะไม่ได้ใช้กระดาษจดหรืออาจจะไม่ได้ capture หน้าจอว่าแต่ละครั้งเนี่ยตัวเองได้กำไรเท่าไหร่เพราะฉะนั้นอาจจะไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองเนี่ยได้กำไรเท่าไหร่แล้วก็มีการพูดคุยว่าใช้แบบนี้ไหมให้ทางด้านของ Exchange หรือแพลตฟอร์มเนี่ยเป็นตัวโบรกเกอร์ตัวกลางในการรวบรวมข้อมูลจากนั้นอาจจะส่งให้สรรพากรก็ดีหรือว่าส่งให้เจ้าของบัญชีเป็นผู้ Verify จากนั้นก็มีการเอาตรงนั้นมาคำนวณเป็นฐานภาษีก่อนที่จะเดินหน้าในการจ่ายภาษีในส่วนนี้เนี่ยต้องถามดรว่ามันมีความเป็นไปได้ในเชิงเทคนิคมากน้อยขนาดไหนบ้างไหมครับ
จริงๆ ตอนนี้เราให้ transaction record ให้กับลูกค้าอยู่แล้วนะครับ สามารถย้อนหลังได้ 1ปีอยู่แล้ว
อ่าฮะโอเค
เขาสามารถดาวน์โหลดได้เป็น
อืม
raw file เลยครับว่า
อ่าฮะ
เขาซื้อเวลานี้ซื้อเหรียญอะไรยังไงต่างๆนะครับ
อืมอืม
คือเราให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ
อืม
ถามว่าต้องให้กรมสรรพากรหรือเปล่าก็เขาเป็นภาครัฐนะครับ
อืม
ตามกฎหมายเราก็ต้องให้ข้อมูลกับภาครัฐอยู่แล้วนะครับ
อืม
แต่ สิ่งที่ทางกรมสรรพากรบอกว่าเราจะให้เราเป็นคนเก็บภาษีนะครับ อันนี้ผมว่ามันไม่ถูกผมไม่ได้เป็นรัฐนะฮะผมเป็นเอกชน
อ่า อืมอืม
นะครับ ผมไม่มีหน้าที่ไปเอาไปล้วงมือเข้ากระเป๋าของประชาชนได้แล้วเก็บเงินของเขา
อืมอืม
อันนั้นเป็นหน้าที่ของรัฐบาล ไม่ได้เป็นหน้าที่ของเอกชนนะครับ ผมเป็นแค่นิติบุคคลปกตินะครับ
อืม
เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราสามารถทำได้คืออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า ซึ่งเราก็ทำอยู่แล้ว
อืมอืม
เราก็ให้ transaction record กับลูกค้า แต่ว่า transaction record หรือว่า record การทำธุรกรรมพวกนี้ครับ มันก็ค่อนข้างเยอะมาก มันคำนวณค่อนข้างยากนะครับ
อืมอืม ครับ
อืม
ผมคำนวณให้กับลูกค้าเองยังยากเลยนะครับ แต่กรมสรรพากรเขาบอกว่าเขามีระบบที่สามารถคำนวณให้ได้
โอเค อ่าเขา
ผม
ค่ะ
ว่างั้น
ก็อยาก ครับ มันก็เป็นเรื่องที่ดีครับ ผมอยากถ้าเป็นเรื่องที่ก็ดีมากเลย เขาก็จะได้แชร์ให้กับวงการ มันไม่สามารถช่วยให้กับวงการสินทรัพย์ดิจิทัลได้นะครับ ผมว่าช่วยได้กับวงการบัญชีได้เลย ผมว่าบริษัท PwC EY พวกนี้ก็ได้ใช้ประโยชน์นะครับกับเทคโนโลยีอันล้ำเลิศของกรมสรรพากรนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ยินดีและพร้อมที่จะ support กรมสรรพากรนะครับ ถ้าเขามีระบบตรงนี้ แล้วก็เราก็
อืม
ผมก็ตั้งหน้าตั้งตารอดูครับว่าอยากจะมาใช้เหมือนกันครับ
อืม
อยากทราบจริงๆดร.เอกลาภค่ะว่าจริงๆระหว่างก่อนเนี่ยที่เราจะคุยกันวันนี้สรรพากรเคยติดต่อ Exchange อย่าง
น่ะ
Zipmex ไปบ้างหรือเปล่านะคะเพื่อพูดคุยหารือหรือว่า ออกแนวทางต่างๆร่วมกันนะคะหรือว่าเตรียมที่จะพูดคุยเพราะว่าเมื่อวานนี้ต้องยอมรับว่าทางคุณสมหมายโฆษกกรมสรรพากรก็บอกว่าเดี๋ยวจะคุยกันนะคะแล้วก็น่าจะได้ข้อสรุปภายในเดือนนี้ด้วยจริงๆมีการติดต่อกันมาก่อนหน้านี้ไหมหรือถ้าคุยกันจริงๆแล้วเฟิร์นว่า
อืม
action หนึ่งที่ชัดเจนคือการใช้วิธีการคำนวณแบบ transaction ที่มีกำไรเท่านั้นเนี่ย
อืม
ต้องบอกว่า แพลตฟอร์มไม่เห็นด้วยและกับ2คือ เอกชนหรือแพลตฟอร์มเองไม่ได้มีหน้าที่ในการเก็บภาษีแต่อำนวยความสะดวกทำได้อยู่แล้วแต่ในเชิงปฏิบัติจริงๆถ้าจะให้ครบทุก
อืม
transaction ว่ากำไรเท่าไหร่มันยากจริงๆอยากทราบจริงว่าคุยกันยังไงแล้วก็
อืม
เรามองว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้นะคะกับความร่วมมือในอนาคตอันใกล้ๆเนี้ยน่าจะเป็นแบบไหนคะ
เขาไม่เคยคุยกับทางผมหรือทางบริษัท
ไม่เคยเลยนะ
เลยนะครับ ครับไม่เคยคุยเลยไม่เคยมีหนังสือหรือจดหมายเข้ามาคุยหรือเข้าหาพบเพื่อเจรจาหารือหรือมีการขอเป็น opinion นะครับความคิดเห็นหรือเป็น
อืม
hearing หรือต่างๆนะครับไม่เคยมีเลยนะครับทางบริษัทและทางผมเองก็ไม่คิดว่าจำเป็นที่ต้องมีเพราะว่ากฎหมายมันมีตั้งแต่ปี 2561 อยู่แล้วนะครับ
อืม
มีตั้งแต่ ตอนที่มีกฎหมายขอใบอนุญาต license นะครับที่เป็น
ดิจิทัล
exchange อะไรต่างๆครับมีตั้งแต่ตอนนั้นอยู่แล้วนะครับเราก็คิดว่าโอเคก็คงไม่มีความเปลี่ยนแปลงอะไรแต่พอมันมีแนวทางออกมาอย่างนี้และมีการตีความว่าการเก็บเป็นการ
ค่ะ อืม
transaction อย่างนี้นะครับก็ต้องถือว่าเป็นหน้าที่ของทางผมและบริษัทที่ต้องเสนอตัวเข้าไปคุยกับกรมสรรพากรนะครับ
อ่า
ค่ะ
ผมก็ต้องทำหน้าที่แทนที่นักลงทุนและแทนลูกค้าแล้วนะครับ
อืม
เพื่อเข้าไปเป็นเสียงให้กับเขานะครับ
อืม
ว่าการเก็บภาษีแบบนี้แนวทางแบบนี้นะครับ ทางประชาชนทางนักลงทุนเนี่ยคิดอย่างไรนะครับเพราะผมเชื่อว่าทางประชาชนนักลงทุนก็ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียไม่มีการออกความเห็นตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ ในฐานะที่ Zipmex เราก็เป็น บริษัทที่ได้รับใบอนุญาตมาตรงนี้นะครับเราก็เหมือนกับต้องเป็นตัวแทนให้กับทาง
อืมอืม
ประชาชนและนักลงทุนเพื่อเข้าไปหารือนะครับผมเชื่อว่า กฎหมายพวกนี้หรือ แนวทางนะครับมันก็ยังปรับเปลี่ยนกันได้นะครับแนวทาง
ค่ะ
อืมอืม
ยังสามารถเจรจาหารือกันได้ก็เป็นหน้าที่ของทางบริษัทนะครับที่ต้องเข้าไปคุยแต่ว่าก่อนหน้านี้ครับไม่เคยมีการติดต่อไม่เคยมีการขอความคิดเห็นไม่เคยมีการเจรจาปรึกษาหารือ
อืม
เลยครับ
อืมอืม
อืม อ่ะดรครับจริงๆแล้วผมว่าการเรียนรู้จากต่างประเทศที่เขาอาจจะไม่ชัวร์กับเราก็อาจจะมีประสบการณ์ในการเก็บภาษี Cryptocurrency แล้วดรพอมีตัวอย่างเปรียบเทียบไหมครับว่าประเทศอื่นที่เขาพูดง่ายๆคือตกผลึกมาแล้วเนี่ยเขามีวิธีการเก็บอย่างไรแล้วในแง่ของตัวภาษีอากรนี้เขาใช้วิธีการเข้าไปรวมกันกับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาหรือเขาใช้วิธีแบบไหนบ้างครับดร
คือเรื่องของตัว withholding tax นะครับหลายประเทศไม่ค่อยมีนะครับ
อืม
จะมีบางประเทศที่อาจจะเห็นว่า ตัวสินทรัพย์ดิจิทัลหรือ Cryptocurrency นะครับเป็นสินค้านะครับแต่ว่าไม่ค่อยมีประเทศในทั่วโลกนี้เห็นว่าเป็น goods นะครับส่วนมาก โดยแปลกๆเลยก็อาจจะเห็นเป็น commodity อย่างประเทศอินโดนีเซียจะเห็นเป็น commodity เหมือนพวกเหล็กพวกทองพวกอะไรพวกนี้นะครับแต่ส่วนมากแล้วนะครับจะอยู่สองฝั่งว่าถ้าไม่เป็น currency ก็เป็น digital asset ก็เป็น security ไปเป็น asset ไปนะครับ
อืม
ประเทศที่ Zipmex มาอยู่อย่างเช่นสิงคโปร์นะครับไม่มีการเก็บ capital gains tax เลยนะครับบนนี้นะครับไม่มี
โอเค อืม
withholding tax ด้วยนะครับ
อืมๆ
แต่ว่าถ้าคุณเป็น security token ก็คือเป็น digital token ที่อิงด้วยกำไรหรือรายได้หรือมีหลักทรัพย์เป็นหลักประกันอยู่อะไรพวกนี้เขาก็จะตีความว่าเป็นหลักทรัพย์นะครับซึ่งหลักทรัพย์เขาก็เสียภาษีนะครับตรงนั้นประเทศออสเตรเลียนะครับก็มี capital gains tax นะครับแต่ว่า
อืม
ถ้าคุณถือ Cryptocurrency นี้มากกว่า 12 เดือนครับคุณสามารถหัก discount ของ capital gain tax ตรงนี้ได้ 50% เลยนะครับถ้าถือข้ามปีไปนะครับในขณะเดียวกันคุณก็สามารถเอา
อืม
ผลที่คุณขาดทุนมาเนี่ยครับมาหักลบได้มา offset ได้ นี่คือคำว่า capital gains tax
อื ม
capital gains tax คือคุณสามารถ offset ได้ มันไม่ใช่ gross income tax หรือ gross revenue tax นะครับ
อืม
อันนั้นน่ะมันเหมือนภาษีเหล้าภาษีบุหรี่ใช่ไหมที่คุณเก็บบน product เลย
อืม
นะครับก็ concept จะไม่เหมือนกันทางอเมริกาก็เหมือนกันครับทางอเมริกาก็มีการเก็บ
ค่ะ
capital gains tax แต่สามารถ offset ได้แต่ถ้าคุณถือข้ามปีต่างๆคุณก็สามารถ
อืม
discount ได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นหลายประเทศนะครับว่าเป็นการเก็บ capital gains tax อย่างแท้จริงก็คือคุณสามารถเอา
อืม
ผลขาดทุนของคุณเนี่ยมาหักลบได้นะครับแล้วก็ถ้าคุณลงทุนจริงๆเพื่อระยะยาวมากกว่า1ปีคุณก็เอามา discount ต่อนะครับคุณสามารถมาลดภาระภาษีได้เพิ่มอีกนะครับ
อาโอเค อืม
ค่ะค่ะทีนี้วันก่อนค่ะมีโอกาสคุยกับพี่บิดเหมือนกันนายกพี่บิดพี่หนอมแล้วก็ดร.พีทนะคะจริงๆพี่หนอม raise ประเด็นหนึ่งน่าสนใจ tax บักหนอมอะค่ะบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของกรมสรรพากรหรือเปล่านี่เป็นแอบแชร์นิดนึงนะคะว่า
อืมๆ
มันเป็นเรื่องของรัฐบาลนะว่ามอง Cryptocurrency อย่างไรคือจะสนับสนุนหรือไม่สนับสนุนเพราะว่าแต่ละประเทศมีนโยบายที่ต่างกันทีนี้ถ้ามองในบริบทบ้านเราค่ะดร.เอกลาภสิ่งที่รัฐบาลทำอยู่ณขณะนี้ถือว่าไม่แน่ใจว่ามัน define ได้แค่ไหนนะคะว่าสนับสนุนหรือไม่สนับสนุนประเด็นแรกประเด็นที่2คือแล้วนโยบายภาษีที่ควรจะเป็นของบ้านเราในแบบไทยๆเนี่ยให้เหมาะกับทั้งผู้ลงทุนนะคะ Exchange แล้วก็ภาครัฐด้วยนะคะให้ทุกฝ่ายเนี่ย โอเคสมดุลไปด้วยกันเนี่ยน่าจะเป็นแบบไหนคะ
ก็ต้องยอมรับนะครับว่าตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลในประเทศไทยเนี่ยครับในปี 2021 ที่ผ่านมานะครับได้รับความนิยมอย่างสูงมากๆเลย นะครับเราก็ผมในฐานะที่เป็นบริษัท Zipmex ก็เห็นว่าบริษัทก็เติบโตอย่างมากนะครับเพราะว่าตลาดมีความเติบโตอย่างมากนะครับ คนรุ่นใหม่นะครับก็เข้ามาในตลาดนี้เยอะ แน่นอนว่าทาง รัฐบาลนะครับเขาก็เห็นว่า ในโลกของสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับยังมีความไม่ชัดเจนอยู่หลายอย่างเหมือนกันอันนี้ผมก็ต้องยอมรับนะครับมีการหลอกลวงมีสแกนมี rug pull มีอะไรเงี้ยก็ยังเกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับว่ารัฐบาลเขาก็เป็นห่วงนะครับ เรื่องของที่เยาวชนก็ไม่เรียนหนังสือด้วยเอาแต่มีการ เทรดได้เงินได้ตังค์แล้วก็ไม่คิดจะเรียนหนังสือต่อไม่ทำงานก็เป็นปัญหาในเชิงของสังคมและเยาวชนอันนี้ผมก็เห็นและผมก็ยอมรับนะครับว่าเกิดขึ้นนะครับ
อืม
แต่ว่าแทนที่จะ ตอบสนองด้วยการที่เก็บภาษีนะครับอันนี้ครับผมก็ต้องคิดว่ามันเป็นเรื่องของรายได้ของภาครัฐที่ปีที่แล้วก็เขาก็ไม่ถึงเป้าด้วยนะครับแต่อย่างที่ผมได้เรียนไปก็อาจจะไม่ได้เป็นวิธีทางที่เหมาะสมกับการหาเงินเข้าประเทศนะครับ
อืม
ในที่สุดนะครับแบงก์ชาติก็ออกมาพูดว่าไม่สนับสนุน Cryptocurrency ในการ ใช้ Cryptocurrency เป็นการชำระสินค้าต่างๆก็อันนี้ก็ต้องเห็นด้วยกับเขาเพราะว่าเขากลัวว่าความปลอดภัยความเสถียรภาพของเงินบาทนะครับก็จะลดไปในอนาคตนะครับ แต่ สิ่งที่ผมก็จะปิดท้ายได้เลยนะครับก็คือว่า เทคโนโลยียังไงก็มาอยู่แล้วนะครับ
อืม
คนรุ่นใหม่ยังไงเขาก็จะต้องโตขึ้นเขาก็จะต้องแก่ขึ้นนะครับคนรุ่นเก่าก็ ต้องหายจากไปมันเป็นสัจธรรมของชีวิตนะครับ มันก็ต้องมีเกิดแก่เจ็บตายเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เทคโนโลยีนะครับก็ต้องมาแน่ๆนะครับ
อืม
จะมาช้าจะมาเร็วขนาดไหนนะครับก็ต้องดูไปจะใช้เทคโนโลยีเป็นการควบคุมประชาชนดูทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเกาหลีเหนือหรือเหมือนประเทศจีนหรือว่าคุณจะเปิดประเทศเหมือนอเมริกานะก็ต้องดูไปว่าประเทศเราเป็นยังไงแต่ผมเชื่อว่าประเทศไทยเราไม่ได้ไปเผด็จการอย่างเกาหลีเหนืออย่างนั้นหรอกครับ
ค่ะ
เราก็ยังเป็นประชาธิปไตยอยู่แต่เราอาจจะเป็นประชาธิปไตยที่ ยังไม่ได้ modern อะไรขนาดนั้นเรายังต้องใช้เวลาพัฒนาและยังไม่ได้เร็วแต่ผมก็เชื่อว่าการที่มี
อืม
สังคมดิจิทัลแล้วที่เกิดขึ้นเพราะประเทศไทยเรื่องของ Internet Penetration Rate คนเข้าตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับผมเห็นว่าเป็นโอกาสมากๆเลยนะครับถ้าภาครัฐสามารถที่จะมาดูว่าเนี่ยคือแทนที่เป็นภยันตรายแต่ว่าเป็นโอกาสนะครับผมว่าทั้งประเทศนะครับทั้งในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศทั้งในของความพัฒนาประเทศไทยและผมเชื่อว่าเรื่องของสมรรถภาพเยาวชนและคนรุ่นใหม่ในประเทศไทยนะครับเราก็จะสามารถเป็นเบอร์หนึ่งในภูมิภาคอาเซียนได้อย่างแน่นอนครับ
ดรเอกลาภครับก่อนที่จะไปถามเรื่องทิศทางคริปโตในเวลานี้ซึ่งอาจจะดูซบๆไปเล็กน้อยขอถามนิดนึงครับสมมุติว่าดรเอกลาภไปเจอกรมสรรพากรไม่ว่าจะเขาเชิญมาดรไปเจอเขาเองก็ตามแต่นะครับและเขาดึงดันบอกว่ายังไงก็ตามเราจะต้องมีการกรอกกำไรเอาไว้ในการสำแดงภาษีภงด9091แบบนี้ดรอยากจะมี
ค่ะ
input ให้กับทางกรมสรรพากรอย่างไรบ้างเอากระชับกระชับตรงนี้ก่อนที่จะไปทิศทางคริปโตครับ
คือผมว่าการกรอกนี่มันเป็นหน้าที่ของผู้เสียภาษีอยู่แล้วนะครับ อันเนี้
อืมอืม
ยถูกต้องอยู่แล้วนะครับ
โอเค
มันไม่ใช่เป็นหน้าที่ของทาง สรรพากรที่ต้องไปคำนวณภาษีให้แต่ละคนแต่ละคนนะครับ
อืม
ถามว่า เขาสิ่งที่เขาควรที่ถ้าผมจะแนะนำได้นะครับ ก็คือเรื่องของแนวทางอย่างเช่นเรื่องของการคิด แค่ธุรกรรมที่มีกำไรนะครับ อันนี้ผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่า
อ่า
อืม
มันไม่ใช่ capital gains tax นะครับมันเป็นอะไรมันเป็น gross revenue tax เหรอ
อืม
เป็น gross income tax เหรอเอ๊ะประเทศไทยเรามี gross income tax ด้วยเหรอ นะครับก็ต้องดูว่า
อืมอืม
มันเคยมีแบบนี้มาก่อนหรือเปล่า แล้วก็สร้างความชัดเจนหรือว่าก็ต้องถามเขาตรงๆเลยนะครับว่าเก็บภาษีอันนี้เพื่อไม่อยากให้วงการสินทรัพย์ดิจิทัลเกิดหรือเปล่า นะครับ
อ่า
อืม
คุณพยายามจะปิดกั้นหรือเปล่า
อืม
อันนี้ผมก็ต้องถามตรงๆเลย ถ้าเขาบอกว่าเขาปิดกั้น ผมก็บอกแล้วคุณให้ใบอนุญาตผมมาทำไม นะครับแล้วให้ผมทำธุรกิจตรงนี้ทำไมนะครับ
อืม
ก็ต้องคุยกันตรงๆนะครับ แต่สิ่งที่ ผมต้องทำแน่นอนนะครับ ก็คือว่าต้องมองในมุมของนักลงทุนนะครับ ยังไงก็ตามบริษัท Zipmex เราเก็บค่าธรรมเนียมการเทรด เราเสียภาษีให้กับภาครัฐตรงนั้น ผมเสียได้นะครับผมไม่มีปัญหาเลย บริษัทและผมเชื่อว่าทุกบริษัทเนี่ยครับก็เสียภาษีได้นะครับให้กับภาครัฐ แต่ว่านักลงทุนนะครับ เราก็ควรที่จะปกป้องเขาเพื่อ และผมก็ต้องปกป้องวงการนี้เพื่อให้มันเกิดขึ้นด้วยครับ
อืมอืม ค่ะโอเคนั่นคือภาพที่ชัดขึ้นนะคะแล้วเดี๋ยวเราคงได้เห็นการพูดคุยเพิ่มเติมนะคะแล้วก็บทสรุปที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนนะคะทีนี้ขอข้ามไปแตะเรื่องของภาพตลาดคริปโตที่ตอนนี้ปรับตัวลงจากแรงกดดันหนึ่งก็คือเรื่องของเฟดที่มีท่าทีใช้นโยบายการเงินแบบเต็มตัวมากยิ่งขึ้นเราประเมินภาพนี้ยังไงบ้างคะ
แน่นอนครับว่าการที่มีคน คุณเฟิร์นใช้คำว่าอะไรครับ quantitative
Tightening
tightening ใช่ไหมครับ ที่ตรงกัน
อ่าฮะ
ค่ะ
ข้ามกับ quantitative easing นะครับ
อืม
ก็เป็นเรื่องที่ทำให้เป็นการขึ้นดอกเบี้ยด้วยนะครับ
อืม
พอมันมีขึ้นการปัญหาของการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยครับ มันก็จะมีของ fund flow แน่นอนว่า นักลงทุนที่มีเงินอยู่ในสินทรัพย์ดิจิทัลก็อาจจะย้ายเงินไปยังอื่น เพราะว่ามันมีดอกเบี้ยที่ดีขึ้นนะครับ
อืม
เพราะว่าสินทรัพย์ดิจิทัลก็เป็น high risk investment อยู่แล้วนะครับ พอเขาเห็น low risk investment แต่ว่ามี higher return มากขึ้นนะครับ นักลงทุนที่เป็น conservative หรือกองทุนระดับใหญ่ๆเขาก็จะย้ายเงินนะครับไปที่ พวก money market พวก bonds พวก หุ้นกู้พันธบัตรตรงนี้มากขึ้นนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับก็เติบโตอย่างมากเลยนะครับ
ค่ะ
จริงๆเวลานี้ของปีที่แล้วนะครับ Bitcoin ก็ยังอยู่สูงกว่าตอนนี้นะครับ ตอนนั้นยังอยู่เหรียญละล้านกว่าบาทเลยนะครับ
อ๋อ
อันนี้คือเหรียญละล้านห้าก็ยังประมาณสัก 40%กว่าเวลาที่ของปีที่แล้ว เพราะฉะนั้น 40% ของ year on year growth เนี่ยก็ถือว่าดี <laughs> ยังดีมากถ้าเปรียบเทียบกับ asset ประเภทอื่นๆนะครับ ผมก็เชื่อว่า สถานการณ์ของโควิดนะครับ ก็น่าจะดีขึ้นนะครับ ก็ยังคิดอยู่ว่าการทำ quantitative tightening เนี่ยเหมาะกับ สถานการณ์ตอนนี้ไหม เพราะว่ามีเรื่องของ Omicron เกิดขึ้นนะครับ
อืม
แต่ก็คิดว่า quantitative easing ไม่ได้แล้วไม่ไหวแล้วนะครับ เพราะว่า เฟดก็พิมพ์เงินออกมาเยอะมากๆครับ ตอนนี้ก็น่าจะอยู่สัก 25 trillion ละ
อืม
ดอลลาร์ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเกิด tightening เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนในขณะเดียวกันตลาด Cryptocurrency นะครับเราจะเห็นว่า ทุก 4 ปี และจะปิดท้ายจริงๆ แล้วควรปิดท้ายด้วยปี 2001 ก็คือเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับ เราจะเห็นเป็นช่วง peak เป็นเขาเรียกว่า cycle peak นะครับ อันนี้ก็คือเราจะเห็นในปี 2017 ก็เกิดขึ้นนะครับ ปี 2013 ก็เกิดขึ้น เราก็เลยคิดว่าปี 2021 เนี่ยน่าจะเกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ผมก็คิดว่ามีโอกาสที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ แต่ก็มีบางทฤษฎีที่คิดว่าเพราะตลาดมันใหญ่ขึ้นมีกองทุนเข้ามามากขึ้นอะไรต่างๆนะครับ Cycle Peak ของรอบนี้อาจจะถูก extend ไป อาจจะถูกขยายไปอีกระยะเวลา 3-6 เดือน ก็อาจจะ Q1 หรือ
อืม
Q2 ของปีนี้นะครับ แต่ถ้าพูดในเชิงเทคนิคเลยนะครับ ก็ต้องบอกได้เลยครับว่า Bitcoin หลุดเส้นแนวรับของ support 50 วันแล้วนะครับ
อืม
ซึ่งยังไม่ได้หลุดเส้นนี้มาเลยตั้งแต่พฤษภาของปีที่แล้วนะครับ
อืม
จริงๆเป็นมีนาของปีที่แล้ว ซึ่งเป็น COVID crash นะครับเป็น Black Swan event นะครับ อันนี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาตั้งแต่เกือบ 2 ปีแล้ว นะครับ เส้นแนวรับ 50 วัน แต่เราเห็นว่าเพิ่งเกิดขึ้นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วสำหรับ Bitcoin ถามว่าจะ
อืม
rebound หรือไม่ก็ต้องดูต่อไปนะครับ แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะมีการ rebound แบบเป็น dead cat bounce หรือว่าเป็นการ rebound แบบ รวดเร็วเร็วนี้นะครับ
อืม
จะถือว่าเป็นขาลงเลยไหมคะ
ผมคิดว่าต้องติดตามต่อไปอีกสักเดือนหนึ่งนะครับ ให้มันเกิด
อืม
confirmation นะครับว่า สมมุติกลับขึ้นไปแตะเส้น 50 วันแล้วไม่ผ่านไม่ทะลุและเด้งกลับมาเหมือนเดิม ถือว่า เป็นขาลงแล้วนะครับ
อืม
อืมอืม
อย่างที่ผมได้เรียนไปรายการครั้งที่แล้วนะครับ ก็คือมันไม่ได้เป็นเรื่องของเราไม่ได้ต้นน้ำมาตั้งนานแล้วนะครับ
ค่ะ
เราอยู่กลางน้ำถึงปลายน้ำด้วยซ้ำนะครับ
อ๋อ
อันนี้ก็เริ่ม มีสัญญาณว่าเริ่มปลายน้ำมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยิ่งทุกวันผ่านไปนะครับ
อืม
อืม
แต่ว่าถ้า Bitcoin กลับไปที่เหรียญละ 50,000 ดอลลาร์หรือ 52,000 ดอลลาร์ภายในเดือนนี้นะครับ ก็อาจจะเห็นเป็น rebound ได้ แต่
โอเค
อืม
ว่าถ้าเราไม่เห็นภายในเดือน 2 เดือนนี้ ผมเชื่อว่าก็เริ่มเข้าขาลงแล้วครับ
อืม
นะอ่ะ
ได้ค่ะ
ชัดเจนมากนะขอบคุณมากครับดรเอกลาภครับ
ขอบคุณมากค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็ถ้าพูดคุยแล้วยังไงเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันเพิ่มเติมนะคะสำหรับ
ครับขอบพระคุณครับ
นะ
ทางด้านแพลตฟอร์มกับสรรพากรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ครับดรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชัดเจนนะคะดร.เอกลาภ ยิ้มวิไลนะคะซึ่งเป็น CEO แล้วก็ผู้ร่วมก่อตั้ง Zipmex นะคะบอกชัดนะคะว่าภาษีเนี่ยผลักให้ผู้ลงทุนออกไปต่างประเทศแน่นอนนะคะเพราะว่าจริงๆแล้ววิธีการคำนวณที่เมื่อวานนี้ต้องยอมรับว่าเราก็อาจจะเป็นรายการเปิดประเด็นเหมือนกันนะคะพี่วิทย์เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ทางกรมสรรพากรส่งตัวแทนคือท่านสมหมายที่เป็นโฆษกมาพูดคุยนะคะซึ่งต้องยอมรับว่าคนในแวดวงไม่เห็นด้วยนะคะเมื่อวานนี้หลายคนน่าจะพอเห็น
อืม อืม
เขาเรียกว่าอารมณ์นะคะของผู้ลงทุนไม่ว่าจะผ่านแพลตฟอร์มโซเชียลไหนก็ตามนะคะใน community เนี่ยพูดคุยเรื่องนี้กันทั้งวันเลยนะคะแต่ทางด้านของ Zipmex มองอย่างไร Zipmex พูดชัดในอันนี้ quote คำพูดเลยว่าวิธีคำนวณผิดหลักการและจริยธรรมนี่คือสิ่งที่ดร.เอกลาภบอกไว้เพราะว่าเป็นการคิด transaction ที่มีกำไรแต่ไม่สามารถนำขาดทุนมาหักกลบได้
อืม
ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริง สะท้อนการปิดกั้นตลาด Cryptocurrency หรือเปล่าถ้าใช่จะมาให้ใบอนุญาต กับแพลตฟอร์มหรือ Exchange ทำไมนะคะนี่คือคำถามตัวใหญ่ๆนะคะของทาง
อืม
Exchange ที่ฝากกลับไปถึงผู้เกี่ยวข้องนะคะในขณะที่สิ่งที่ควรทำ Zipmex มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยควรจะสร้างแรงจูงใจให้ต่างประเทศเข้ามาลงทุนให้บ้านเราเป็น Digital Asset Hub น่าจะดีกว่านะคะเพราะว่าเราจะได้ทั้งเทคโนโลยีได้ทั้งโน้ตฮาวได้ทั้งการจ้างงานและสุดท้ายรัฐก็จะได้ภาษีนิติบุคคลด้วยนะคะและลูกค้าเนี่ยนะคะตอนนี้สิ่งที่ทางแพลตฟอร์มทำได้ก็คือมี transaction ย้อนหลังให้1ปีอันนี้สำหรับ Zipmex นะคะแต่ถ้าถามว่าสิ่งที่ทำได้ก็คือการอำนวยความสะดวกแต่แพลตฟอร์มเอง Exchange เองไม่ได้มีหน้าที่ในการเก็บภาษีนะคะส่วนประเทศอื่นสิงคโปร์ออสเตรเลียอเมริกาเองนะคะเขาก็มี Capital Gain Tax เหมือนกันแต่ไม่มี Withholding Tax คือมีกำไรที่จะต้องไปเสียภาษีจากกำไรแต่ว่าตัวหักหน้าที่จ่ายเนี่ยไม่มีนะคะและตัวเสียภาษีจากกำไรเนี่ยก็ไปหักลบกับที่ขาดทุนได้แถมถ้าถือเหรียญใดยาวเกิน1ปีก็เอามาลดเป็นส่วนลดสำหรับตัวภาษีได้อีกด้วยเหมือนกันนะคะเทคโนโลยีต้องเดินไปข้างหน้าคนรุ่นใหม่ต้องเติบโตมานี่คือสิ่งที่ทางดร.เอกลาภฝากเอาไว้นะคะก็คงต้องตามเรื่องนี้กันต่อค่ะเข้าใจถึงทุกหน่วยงานเลยนะคะก็หวังว่าเรื่องนี้ใกล้ๆจะมีข้อสรุปแล้วแหละนะคะเพราะว่าเฟิร์นเข้าใจว่าเดี๋ยวจะมีคนของกรมสรรพากรออกมาพูดคุยนะคะมากขึ้นแล้วก็ในแง่ของ
อืม
Q&A แนวปฏิบัติก็จะมีมากขึ้นนับจากนี้ไปคนที่อยู่ในตลาดก็รอติดตามกันได้เดี๋ยวเราก็จะมอนิเตอร์มาฝากแน่นอนค่ะพี่วิทย์คะ
แล้วก็สำคัญมากๆนะครับเมื่อวานนี้ที่ทุกท่านส่งคำถามมาสรรพากรเขาขอนะครับบอกว่าเขาจริงจังนะเรารวบรวมคำถามของท่านส่งไปให้กับสรรพากรแล้วและวันนี้เองก็เช่นเดียวกันถ้ามีคำถามเพิ่มเติมก็จะส่งไปให้ด้วยต้องบอกเมื่อวานนี้สรรพากรก็ถือว่ากระจายกว้างนะครับมารับฟังกันอย่างเต็มที่นะครับส่วนที่จะเดินหน้าในแง่ปฏิบัติอย่างไรต้องบอกแบบนี้สิ่งที่เมื่อวานได้รับการสื่อสารมันคงยังไม่ได้รับการตราเป็นประกาศกรมหรือกฎกระทรวงนะฮะก็มีความหมายคงยังมีเวลาในการที่จะตกผลึกให้ชัดเจนว่าถ้าจะเดินหน้ากันปีนี้จริงๆจำเป็นต้องมีการกรอกรายได้อันได้มาจากกำไรของคริปโตจริงๆเนี่ยหลักปฏิบัติมันต้องชัดเจนและออกมามีผลทางกฎหมายในแง่ที่เป็นหลักปฏิบัติแล้วดังนั้นในช่วงเวลานี้จึงเป็นช่วงเวลาที่มีความสำคัญในการระดมความคิดว่าจะเดินหน้าอย่างไรให้เหมาะสมสอดคล้องที่สุดและปีนี้เหมาะไหมที่จะทำ ถ้าเหมาะจะเดินหน้าอย่างไรถ้าเกิดจะเลื่อนติ้งต่างนะฮะจะเป็นอย่างไรกันบ้างให้มีความสมบูรณ์และรอบด้านมากที่สุดด้วยครับเฟิร์นครับ
ตอนนี้ถ้าใครจะกรอกภาษีนะคะในปีที่แล้วก็คือช่วงมกราคมถึงมีนาคมเนี่ยก็อาจจะรอแป๊บหนึ่งก็ได้นะคะเพื่อให้มีความชัดเจนเผื่อมีข้อกำหนดบางอย่างเพิ่มขึ้นมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าอย่างที่พี่วิทย์บอกไว้คืออาจจะมีการขยับอันนี้เราไม่ทราบนะคะแต่ท้ายที่สุดเนี่ยเดี๋ยวเราคงจับตาเรื่องนี้กันต่อเนื่องนะคะเราก็มีข้อสรุปก็จะรีบมาแจ้งให้คุณผู้ชมทุกคนทราบกันด้วยนะคะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ